วันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณมองข้ามเรื่องขาดน้ำ เพราะที่จะได้ยินต่อไปนี้อาจช่วยเพิ่มอายุให้คุณได้อีกหลายปี หลายคนคิดว่าถ้าปากไม่แห้ง แสดงว่าดื่มน้ำพอแล้ว แต่ความจริงแล้วในผู้สูงวัย ร่างกายอาจจะขาดน้ำไปแล้ว โดยที่ยังไม่รู้สึกหิวน้ำเลย เพราะระบบแจ้งเตือนความกระหายของร่างกายเริ่มทำงานช้าลงตามอายุ ลองสังเกตตัวเองหรือคนที่บ้านมี 5 สัญญาณเตือนที่บอกว่าร่างกายขาดน้ำแล้ว สัญญาณที่ 1 คือปากเหนียวหนืด ไม่ใช่แห้ง แต่รู้สึกเหมือนน้ำลายมีเมือกข้น ลองกลืนน้ำลายดู ถ้ารู้สึกว่ากลืนลำบาก นั่นคือสัญญาณแรก สัญญาณที่ 2 คือตาบุ๋มลงไป ตาที่เคยโตกลายเป็นดูหลับใน แก้มก็เริ่มยุบ ผิวหน้าดูไม่ตึงเหมือนเดิม ถ้าคุณใช้นิ้วหยิกผิวหลังมือ แล้วผิวยังค้างอยู่นาน 2-3 วินาที ไม่กลับเข้าที่ทันที นั่นแสดงว่าขาดน้ำแล้ว สัญญาณที่ 3 คือปัสสาวะมีสีเข้ม กลิ่นแรง ปกติปัสสาวะควรจะใสเหมือนน้ำหรือเหลืองอ่อนๆ ถ้าเข้มเป็นสีเหลืองทองหรือมีกลิ่นฉุน นั่นคือร่างกายพยายามประหยัดน้ำ สัญญาณที่ 4 คืออ่อนเพลีย ปวดหัว งุนงง รู้สึกเหมือนไม่มีแรง คิดอะไรไม่ออก หัวใจเต้นไวขึ้น แม้แต่การลุกขึ้นยืนก็รู้สึกมึนหัว เพราะเมื่อขาดน้ำเลือดจะข้นขึ้น ไหลเวียนไปเลี้ยงสมองได้น้อยลง สัญญาณที่ 5 คือปริมาณปัสสาวะลดลง ถ้าเคยเข้าห้องน้ำ 6-8 ครั้งต่อวัน แต่ตอนนี้เหลือแค่ 3-4 ครั้ง หรือไม่ปัสสาวะเป็นเวลานานกว่า 6 ชั่วโมง นั่นคืออันตราย แล้วทำไมผู้สูงวัยถึงเสี่ยงขาดน้ำมากกว่าคนหนุ่มสาว เหตุผลแรกคือไตทำงานช้าลง ขับถ่ายของเสียได้ไม่ดีเหมือนเดิม ต้องใช้น้ำมากขึ้น เหตุผลที่ 2 คือกล้ามเนื้อลีบลง กล้ามเนื้อเป็นที่เก็บน้ำหลักของร่างกาย เมื่อกล้ามเนื้อน้อยลง น้ำที่เก็บไว้ได้ก็น้อยลง เหตุผลที่ 3 คือรับรู้ความกระหายช้าลง สมองจะแจ้งสัญญาณหิวน้ำช้ากว่าเดิม บางครั้งเมื่อรู้สึกหิวน้ำ ร่างกายขาดน้ำไปแล้ว เหตุผลสุดท้ายคือยาบางชนิดทำให้ขับปัสสาวะมากขึ้น โดยเฉพาะยาลดความดันโลหิต ยาขับปัสสาวะทำให้เสียน้ำจากร่างกายมากเกินไป แล้วถ้าขาดน้ำจริงๆ จะเป็นอย่างไร ผลที่เห็นได้ทันทีคือ เป็นลม หัวใจวาย เพราะเลือดข้น หัวใจต้องสูบแรงขึ้น ความดันโลหิตตกต่ำ ผลระยะยาวคือไตเสื่อม เพราะไตต้องทำงานหนักเกินไป นิ่วในไต เพราะเกลือแร่ในปัสสาวะเข้มข้นเกินไป อันตรายที่ซ่อนเร้นคือสมองทำงานผิดปกติ ความจำแย่ลง สับสน อารมณ์แปรปรวน แล้วจะดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธี ข้อแรกคือดื่มน้ำเป็นจังหวะ อย่ารอจนหิวน้ำ ตั้งนาฬิกาปลุกทุก 2 ชั่วโมง ดื่มน้ำครึ่งแก้ว หรือประมาณ 100 มิลลิลิตร ข้อที่ 2 คือดื่มน้ำอุ่นๆ หรือปกติ หลีกเลี่ยงน้ำเย็นจัด เพราะจะทำให้หลอดเลือดหดตัว หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น ข้อที่ 3 คือเพิ่มรสชาติให้น้ำ ใส่น้ำผึ้งนิดหน่อย บีบมะนาว หั่นแตงกวา หรือใบโหระพา จะช่วยดื่มได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 4 กินอาหารที่มีน้ำสูง แตงโม ส้มโอ แตงกวา โจ๊ก ต้มจืด น้ำซุปใส ข้าวต้มหัน เป็นวิธีเพิ่มน้ำให้ร่างกายแบบอร่อย ข้อที่ 5 เลี่ยงสิ่งที่ขับน้ำออก ชา กาแฟ เหล้า เบียร์ โซดา อาหารเค็มจัด จะทำให้เสียน้ำมากขึ้น ปริมาณน้ำที่เหมาะสมต่อวันสำหรับผู้สูงวัยคือ 6-8 แก้ว หรือประมาณ 1.5-2 ลิตร แต่ถ้ามีโรคไต โรคหัวใจ ต้องปรึกษาแพทย์ก่อน วิธีตรวจสอบตัวเองง่ายๆ ทุกเช้า คือดูสีปัสสาวะครั้งแรกหลังตื่นนอน ถ้าใสหรือเหลืองอ่อนแสดงว่าดี ถ้าเข้มต้องเพิ่มน้ำในวันนั้น อีกวิธีหนึ่งคือหยิกผิวหลังมือ ถ้าผิวกลับเข้าที่ในครึ่งวินาที แสดงว่าน้ำในร่างกายพอเหมาะ สิ่งสำคัญที่สุดคือฟังร่างกาย ถ้ารู้สึกปวดหัว อ่อนเพลีย มึนงง อย่าคิดว่าเป็นเรื่องปกติของวัย ลองเพิ่มน้ำดู อาจแปลกใจว่าอาการเหล่านี้หายไป สุดท้ายอยากให้จำไว้ว่า ร่างกายของเราเป็นเหมือนสวน ถ้าไม่รดน้ำสม่ำเสมอ แม้จะไม่เห็นเหี่ยวแห้งทันที แต่ข้างในกำลังค่อยๆ เสื่อมลง น้ำเป็นสิ่งง่ายๆ ที่อยู่รอบตัว แต่เป็นยาวิเศษที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพดี อายุยืน และคงความอ่อนเยาว์ไปอีกนาน ลองดูสิ หลังจากฟังตอนนี้ คุณจะเพิ่มน้ำในชีวิตประจำวันอย่างไร มีเทคนิคพิเศษอะไรไหม มาแชร์กันฟัง